ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันพุธครับ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพุธได้ไพ่ The World ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่ The Star นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยให้ไว้ผลตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ วันพุธนะครับ ไพ่ The World ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพุธนะครับ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาสามใบเลย The World The Moon The Star สัปดาห์นี้นี่น่าจะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นอย่างน้อย สามสี่ อย่างกับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ในแง่ของการงานการเงินในสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงที่คนที่เกิดวันพุธเนี่ยได้ออก action ได้โชว์ความสามารถได้โชว์ skill อะไรบางอย่าง ในกลุ่มของที่ทำงานก็ดีได้กลุ่มของเอ่อที่เรียนก็ได้นะครับ ได้โชว์ความสามารถได้โชว์ skill ในการทำงานทำให้เกิดความโดดเด่นในการทำงานนะครับ ผู้ใหญ่เล็งเห็นครูบาอาจารย์เล็งเห็นให้ความช่วยเหลือสนับสนุนได้รับเกียรติยศได้รับชื่อเสียงในการทำงานนะครับ และพอเป็นภาพของไพ่พระศิวะไล่ลำนะครับ คุณเองเนี่ยก็จะต้องลงมือทำด้วยนะ เพียงแต่ว่าทุกสิ่งที่คุณคิดทุกสิ่งที่คุณลงมาทำเนี่ยมันจะถูกที่ถูกเวลา มันก็เลยส่งผลดีไปหมดเลยนะครับ แต่เตือนไว้อย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าแบบดีดีดีปุ๊บแล้วคุณประมาททำอะไรโดยไม่ใส่ใจไม่ได้นะ ก็ทำด้วยความตั้งใจนั่นแหละ มันจะดีขึ้นเป็นเท่าสองเท่าทวีคูณเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พยายามทำอะไรคิดให้รอบคอบ แล้วก็เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองเข้าไว้นะครับ ในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะครับ เป็นไพ่ของหนุมานออกรบนะ สัปดาห์นี้เนี่ยต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นในแง่ของการเงินนะครับ เกี่ยวข้องกับกฎหมายการเงินก็ได้ หรือมีคดีความฟ้องร้องเรื่องของการเงินเกิดขึ้น อันนี้ต้องระวัง ดวงการเงินทั่วไปถือว่ายังค่อนข้างจะติดขัดยังไม่คล่องมือ เอ่อ เสียเงินเพราะการปรับปรุงเสียเงินซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่มันเสียหาย แต่ทั้งหมดก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องของการรีโนเวทอะไรให้มันต่างๆให้มันดีขึ้น ก็ถ้าหวังจะเก็บเงินเก็บทองตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยก็บอกว่ายังเก็บไม่ค่อยอยู่นะ นะครับ หรือเสียเงินจากการถูกปรับ การถูกจับ การต้องเสียค่าปรับอะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ การหมุนเงินหมุนทองอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยคล่องมือ คนที่เป็นหนี้ถูกจิก ถูกกัด ถูกตาม ถูกประจานนะครับ แบบนี้เกิดขึ้นได้ ต้องระวังที่จะเสียหายในแง่ของการเงินแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่เป็นหนี้ก็แนะนำว่า คุยก่อนเลย คุยกับเจ้าหนี้ก่อนเลยว่าจะเอายังไงนะ ก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ ความรักนั้นได้ไพ่ The Moon ความรักในไพ่ The Moon ไม่ คุณจะรู้มีความรู้สึกว่า ความรักเนี่ยคนรักหรือว่าแฟนของคุณหรือว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย เอ๊ะทำไมมันดูไม่มั่นคงเลย เกิดความกังวลกับอนาคตเกิดความกังวลกับสายตาชาวบ้านเกิดความกังวลกับคำติฉินนินชาเสียงหอยเสียงปูเสียงปลาขึ้นนะครับ เป็นความรู้สึกแบบนี้เข้ามาสอดแทรกในสัปดาห์นี้นะครับเป็นความรัก เหมือนเจอความรักมันเหมือนเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นศึกรอบด้านน่ะเนาะแล้วมันเป็นการบั่นทอนนะครับจนเกิดความเบื่อหน่ายจนเกิดความมีปากมีเสียงกันได้นะครับ นะแล้วก็กลางคืนเนี่ยมีอาการกังวลนอนไม่หลับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับเรื่องเล็กเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะนะครับก็แนะนำว่าคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยพยายามนะครับสัปดาห์นี้พยายามพากันทำบุญนะครับบริจาค ทรัพย์สักนิดหนึ่งนะครับให้อาหารปงอาหารปลาหรือว่าไปวัดทำสังฆทานกันสักนิดหนึ่งนะครับมันจะได้เหมือน แก้ผ่อนหนักเป็นเบากันไปนะฮะ ส่วนคนโสดนะครับความรักเนี่ยเป็นไพ่ The Moon เนี่ยผมก็ยังมองว่าไม่ยังไม่แนะนำนะนะครับเพราะว่าความรัก The Moon มันคือความเหงา มันจะเป็นถ้าเหมือนเพลงอ่ะก็คือความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานนะแล้วมันจะ มันก็จบไม่สวยอ่ะนะเพราะมันไม่ได้เริ่มต้นความรักจากความรักที่มันเป็นความรักจริงๆมันเป็นเชื้อจากความเหงามากกว่านะแล้วมาเจอกันในทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมากแต่มันจะจบดีหรือเปล่าเนี่ยมันอีกเรื่องนึงเลยนะสัปดาห์นี้เนี่ยยังไม่แนะนำเรื่องของความรักขอให้ รอให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนดีกว่าค่อยมองหาว่าเออเราจะตัดสินใจคบกับใครหรือว่าคนนี้จะคบหรือไม่คบเนี่ยรอให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนนะครับ ในแง่ของสุขภาพนะครับได้ไพ่ The Star The Star เนี่ยมันหมายว่าคนที่เจ็บป่วยอยู่มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นตามลำดับหรือว่าเจอแนวทางการรักษาที่ดีขึ้นทำให้คุณมีความหวังมากขึ้นกับร่างกายของตัวเองนะครับส่วนคนทั่วไปเนี่ยผมก็มองว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษนะครับคุณสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับบางคนอาจจะเริ่มเริ่มต้นในเรื่องของฟิตเนสเรื่องเริ่มต้นในเรื่องของการลดน้ำหนักในสัปดาห์นี้ด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำนะครับ อ่านี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพุธครับก็ต้องย้ำว่าอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทราบดวงโดยส่วนตัวอยากตัดสินตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ขอให้ติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับผมเนี่ยจะเปิดไพ่ดูเป็นรายบุคคลให้แน่นอนว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ได้ฟรีอย่างนี้นะฮะแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ย ต้องบอกว่าเพียงเท่านี้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ